สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสมา service โช้คนะครับ ก็วันนี้จะยุ่งนิดนึงนะครับ พอดีสับสนคิวนะครับ พอดีมีลูกค้า Versys พันโทรมา สองคันนะครับ ผมก็ว่าผมเลื่อนนัดให้เป็นวันอื่นแล้ว พอดีวันนี้เทปูนหน้าบ้านนะครับ เทปูนใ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 นร้านนะวุ่นวายนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ลูกค้า ก็มาแล้วนะ ก็อุตส่าห์ให้เกียรติ ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจเรานะครับ ผมก็ ถอด ถอดหน้าบ้าน <laughs> ถอดหน้าบ้านแล้วก็มา service ข้างในเหมือนเดิมนะครับ ความสะอาดความอะไรเงี้ยก็พยายามรักษามาตรฐานเอาไว้นะครับ อันนี้เพิ่งถอดเข้ามาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เป็น ซีลแท้นะครับ เบิกจากศูนย์คาวาเลยนะครับ ตอนนี้ก็ราคาถูกนะฮะ บอกเลยราคาถูก สนใจก็ไปซื้อเก็บไว้ก็ดีนะ เผื่อวันหน้าวันหลังเราจะต้องทำเงี้ย เราก็ยังมีของถูกไว้นะครับ ปกตินี่ เอ่อ พันหก พันหก พันเจ็ดเลยนะ ซ้ายขวา อันนี้ซื้อมา เออ ทำไมราคาถูกจังวะ ก็ดีนะ ถูกก็ดี ตอนนี้ผมก็ให้ลูกค้าไป ไป ไปซื้อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผม ผมไม่สต็อก เพราะว่ามันแพง บางคนมาแล้วไม่เข้าใจหาว่าเรา เรา เราบวกแพงนะครับ เดี๋ยวลงมือทำงานกันนะครับ ตอนนี้ก็ใช้มาระยะประมาณ สาม ปีนะครับ โช้คภายในก็ ก็ยบย้วยนะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วก็ไม่อยากให้ ให้ ให้เปลี่ยนซีลสักเท่าไหร่ เพราะว่าซีลสภาพมันก็ยังดีอยู่ รถใช้แค่ประมาณ สองหมื่น โลเองนะฮะ ซีลจริงๆแล้วถามว่ารั่วไหม ยังไม่รั่วหรอกนะครับ แต่เพื่อความสบายใจลูกค้าก็ ก็อยากเปลี่ยนนะ อยากเปลี่ยนแล้วก็เราก็บริการให้นะครับ ทำตามใจลูกค้านะครับ อยู่บนมาตรฐานนะครับ ถ้าอันไหนบางคนลูกค้าอยากฉีกแนวอะไรเงี้ย อย่าง อย่างลูกค้า ถ่ายน้ำมันเครื่อง Liqui Moly เนี่ย ใน ในช็อปผมเนี่ย ผมมีอยู่สองช็อปในที่เดียวกันนะ บางคนจะให้ใส่น้ำมันตามที่เขาสั่งเนี่ย ผมบอกเลยใส่น้ำมันตามที่คุณสั่งมันผิดสเปคนะ แต่ แต่ถ้าพี่ยืนยันว่าพี่อยากจะทำผมก็จะทำให้ แต่ผมแจ้งก่อนนะ แต่ก็ ก็ไม่มีใคร ไม่มีใครแข็งขืนนะ เพราะว่าเราก็แจ้งไปแล้วตามสเปคเท่านั้นเท่านี้ก็ควรที่จะเชื่อผมนะ ถ้าใส่ผิดใส่เกินเนี้ยมันก็ มันก็รั่วนะ ซีลก็รั่ว ใส่ขาดเครื่องก็พังนะ ก็อย่างน้อยๆก็ยังขอบคุณที่ฟังกันนะครับ เพราะว่าเราก็ทำด้วยความ ความ ความรู้ที่เรามีนะ ด้วยจรรยาบรรณช่างนะครับ ที่ผม ที่ผม ใช้มายึดเหนี่ยวมาตลอดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลงมือทำงานกัน อารามพบทยืดยาว จากที่เราประกอบโช้คเข้าไปนะฮะแล้วก็ไข torque นะครับ ไข torque ยึดน็อต กับแกนโช้คนะครับ ตามมาตรฐานนะครับ ไม่ใช่แบบไขแล้ว ชีวิตนี้ไม่ต้องเอาออกนะครับ อย่างที่เจอมาในพวกรถ X-Max อะไรพวกนี้นี่ส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะใช้เครื่องยิงนะครับ ยิงแบบไม่คิดชีวิตนะครับ โดยที่ไม่วัดค่า torque ไม่วัดค่าอะไรทั้งนั้น ครั้งต่อไปถ้าเกิดว่าคุณจะ service ก็ เป็นเวรเป็นกรรมของลูกค้านะครับ แล้วก็เป็นเวรเป็นกรรมของของช่างที่จะมาทำนะครับ ยิงแรงๆมากๆก็หัวน็อตมันก็จะมันก็จะเบินๆเย็นๆนะนะ อันนี้ผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหัวน็อตใหม่ที่ยังไม่เคย ถูก กระทำชำเรา <laughs> นะครับ เจอ งานแบบนี้โอเค เราก็จะ service ด้วยความสบายใจนะ เพราะว่าเราทำแล้ว มันก็ไม่ได้ยุ่งยากมากนะครับ ก็คืองานตามมาตรฐานนะครับ พวกนี้นี่ก็จะมีความคมของเหลี่ยมน็อตมันก็ยังคงอยู่นะ แหย่เข้าไปเนี่ยมันก็จะแบบแน่นนะครับ ไม่ถึงขั้นว่าคลอนนะครับ ถอดก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ไปครับลงมือทำความสะอาดแล้วก็ไปประกอบเข้ารถกันครับ ทาน้ำยากันคายก่อนนะครับ